สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสำบายดีสุผู้สุคนนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมสิได้เอาเรื่องราวความฝันนะครับผมของคุณพ่อทองใบนะครับผมสิเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผมในมื้อนี้นะครับผมถือว่า เป็นวันหวยออกนะครับผมหรือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเนาะและก็สำหรับนะครับคุณพ่อทองใบนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ว่าช่างนุสิได้เอามาลงให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ไปถามความฝันของคุณพ่อทองใบนะครับผม สำหรับนะครับก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับและก่อนที่จะไปรับชมนะครับคลิปกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมมื้อนี้นะครับเนาะก็ได้ไปสอบถามนะครับได้ไปพ่อนะครับคุณพ่อทองใบนะครับผมที่ว่า ฝันว่าแนวใดนะครับได้ไปถามคุณพ่อคุณพ่อก็บอกว่า ก็ว่าฝันดีนะครับเนาะช่างนุก็เลยสิขออนุญาตคุณพ่อนะครับได้เอาเรื่องราวความฝันนะครับได้เอามาลงนะครับได้มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผมในมื้อนี้นะครับผมหลายคนนะครับเพิ่นก็ว่าสงสัยนะครับเป็นหยังนะครับ คุณพ่อหรือว่า คุณพ่อหรือว่าคุณอันปู่หรือว่าคุณตาคุณยายแต่ละคนนะครับเป็นหยังเพิ่นคือบ่ได้มาเล่าเองนะครับผมเพราะว่า ก็ตามที่ว่าได้เคยแกล้งไปแล้วนะครับเนาะเคยแกล้งไปแล้วครับคือบอกว่าเพิ่นเว้าบ่เก่งนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นกล้องแล้วเพิ่นก็ตื่นกล้องอ่าเพิ่นก็ เล่าเรื่องบ่ได้นะครับเนาะปะติดปะต่อใจความบ่ได้เพิ่นก็เลย ให้ช่างนุนี่ล่ะถือว่าเป็นสื่อกลางได้เอาเรื่องราวความฝันนะครับที่ว่าช่างนุได้ไปสอบถามแล้วก็ได้ไปจดรายละเอียดแล้วก็ได้เขียนนะครับเนาะได้ไปเขียนแล้วก็เรื่องราวความฝันว่าเป็นมาแนวใดนะครับแล้วก็ได้เอาสรุปตัวเลขได้สอบถามนะครับ ว่าสรุปตัวเลขมีตัวใดนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าคุณพ่อนะครับหรือว่าสิเป็นคุณตาคุณยายที่ว่าช่างนุได้เอาเรื่องราวความฝันได้มาเล่านะครับแต่ก็ได้ไปสอบถามว่าความเป็นมาความฝันเป็นแนวใดไปมาแนวใดนะครับผมแล้วก็ได้มาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังนะครับแล้วกับตัวเลขนะครับเนาะที่ว่าอ่าคุณพ่อคุณตาคุณยายนะครับเนาะที่ว่า เพิ่นได้เล่าสู่ฟังแล้วว่าสรุปเป็นตัวเลขแนวใดนะครับก็จับเป็นตัวใดหรือว่าอ่าคุณพ่อคุณตาคุณยายนี่ อ่ะมักตัวใดนะครับเนาะก็ได้มารวบรวมสรุปมาให้ท่านผู้ชมฟังนะครับแล้วก็ได้มาเล่านะครับถือว่าเป็นสื่อกลางนะครับถือว่าได้เอาความฝันนะครับของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับได้มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผมก็ขอบคุณนำนะครับผมทุกๆท่านนะครับผมที่ให้ กดติดตามและกดเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนะครับผมหรือว่าหลายคนหลายท่านนะครับเพิ่นได้คอมเมนต์มาก็ขอบบุญขอบคุณกันสุผู้สุคนนะครับผมที่ว่าให้ความเมตตาทักทายกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม แนะนำกันได้นะครับผม สำหรับนะครับมื้อนี้นะครับนอกกะได้เรื่องราวความฝันนะครับของคุณพ่อทองใบนะครับเพิ่นบอกว่า เป็นฝันดีเพิ่นว่าฝันนะครับนอฝันเพิ่นบอกว่าฝันดีแล้วก็ ได้ไปบังเอิญไปพ้อคุณพ่อพอดีนะครับผมก็เลยได้สอบถาม เอามาลงให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเพื่อว่าเป็นแนวทางนะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันล่ะสำหรับนะครับตัวเลขแนวทางมันสิมาตัวใดเพียงแต่ว่าอ่ามันเป็นความฝันนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ใดมักก็สามารถตามได้ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้นะครับผมก่อนนะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นบอกว่าเอามาฝากก็คืองวดนี้นะครับงวดสิมานี่ละก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมหรือว่าวันที่หนึ่งเดือนแปด หกเจ็ดกันนะครับเนาะเรื่องราวความฝันของคุณพ่อนะครับเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันนะฝันว่าคือจังไปขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะไปขึ้นบ้านใหม่ คุณพ่อเพิ่นบอกว่าแต่ฝันอ่าขึ้นบ้านใหม่แนวนี้นี่สมัยนี้นี่มันหายากคุณพ่อว่า คุณพ่อว่าเพราะว่าคู่มือนี่เพิ่นมักเฮ็ดแบบกระทัดรัดมักเฮ็ดแบบง่ายนะครับเนาะขึ้นบ้านแล้วก็เอาพราหมณ์เอาหยังมา หรือว่าบางคนเพิ่นก็ขึ้นแบบง่ายๆบ่มีพระบ่มีหยังจังซี่นะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนี่ก็คือว่าไปร่วมงานนะครับเนาะไปขึ้นบ้านใหม่ เพิ่นบอกว่าไปขึ้นคือจังไปขึ้นบ้านใหม่แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นบ้านผู้ใดนะครับเนาะแต่ถ้าว่าคนในความฝันนี่ก็ มีคนฮู้จักแน่อยู่นะครับเนาะแต่เจ้าของบ้านนั่นคุณอ่าคุณพ่อว่าบ่ฮู้จักเพิ่นบอกว่า ได้เข้าไปแล้วนะครับเนาะไปขึ้นไปแล้วเพิ่นก็ว่ามีหมอพราหมณ์นะครับเนาะใส่ชุดขาว มีหมอพราหมณ์ใส่ชุดขาวเป็นผู้เฒ่านะครับเนาะเพิ่นก็ได้พาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะเพิ่นก็บอกว่า อ่าสิขึ้นบ้านใหม่นี่เพิ่นก็ได้พากันเนาะถือหอบอ่าหมอนหอบนั่นหอบนี่นะครับเนาะเครื่องที่ว่าอ่าขึ้นบ้านใหม่นะคุณพ่อว่าก็พากันทำพิธีก็คือย่างอ้อมบ้านนั่นสามรอบนะครับเนาะขึ้นบ้านสามรอบแล้วนะครับก็ได้ อ่าก่อนสิเข้าบ้านเนี่ยเพิ่นก็ได้ถามกันก่อนนะครับเนาะว่าเออ อิหยังไปมาแนวใดไปอ่าสิมาแนวใดขึ้นอ่าสิมาอยู่บ้านใหม่เพิ่นว่าจั่งซี้บ้านนี้โอ้มีแต่โชคมีแต่ไส้มีแต่ความร่ำความรวยตอนนี้อยู่อ่าดีมีสุขเพิ่นบอกว่าจั่งซี้พอได้เข้าไปแล้วนะครับเนาะหมอพราหมณ์เพิ่นก็ได้พาอ่าไทบ้านนะครับเนาะเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ได้เฮ็ดพิธีนะครับเนาะเพิ่นว่าก็ตามอ่าพิธีที่ว่ากันเฮ็ดกันนี่ล่ะเพิ่นก็ได้บอกกล่าวนั่นกล่าวนี่นะครับเนาะได้เฮ็ดอ่าเฮ็ดน้ำมนต์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นไปแล้วนะครับผม บัดพอมาช่วงหนึงนะครับเนาะเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็ได้กล่าวในพิธีนั่นก็คือว่า เอ่ยชื่อบ้านเลขที่นะครับเนาะบ้านเลขที่นั่นเพิ่นบอกว่า บ้านเลขที่แปดสี่แปดนี่อยู่แล้วร่ำรวยอยู่ดีแล้วมีสุขนะครับหอบเงินหอบทองเข้ามาเงินไหลนองทองไหลมาเพิ่นบอกว่าอ่าให้อยู่สุขขีมันเพิ่นบอกว่าสุขอ่าผู้ใดอยู่ก็มีแต่ความสุขความเจริญเพิ่นบอกว่าความหมายประมาณนี้นะครับเนาะเพิ่นก็พอได้ยินบ้านเลขที่แล้วนะครับเนาะ เพิ่นได้ยินบ้านเลขที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เพิ่นว่าบังเอิญนะครับเนาะแล้วพิธีแล้วก็มี ผู้หนึ่งนะครับเนาะเป็นผู้ชายเพิ่นบอกว่าวัยกลางคนนี่ล่ะ ย่างมาขายลอตเตอรี่นะครับเนาะเพิ่นว่าแผงเพิ่นบักใหญ่นะครับแผงบักใหญ่เพิ่นก็ปิดไว้เนาะเพิ่นก็เลยบอกว่า อ่าสิเอาซื้อบ้านเลขที่นี่ล่ะไปซื้อนะครับเนาะไปเสี่ยงโชคเพราะว่าเพิ่นได้มาได้ได้มาร่วมอ่าพิธีหรือว่าได้มาร่วมงานนะครับเนาะเพื่อว่า บกอ่าเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับเนาะเพื่ออ่าบ้านเลขที่นี่หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับก็อาจสิเป็นไปได้เพิ่นบอกว่าจั่งซี้นะครับในความฝัน เพิ่นก็เลยได้ไปหาผู้ชายผู้นั้นนะครับผมได้เข้าไปหาผู้ชายคนนั้น เพิ่นก็เลยได้อ่าถามนะครับมีบ่เพิ่นว่า แปดสี่แปดเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ แปดสี่แปดมีบ่ปรากฏว่านั่นผู้ชายผู้นั้นเพิ่นก็เลยบอกว่า อ่าคุณพ่อ บ่มีแล้วครับนี่ยั่งใบเดียวนี่เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่ายั่งใบเดียวนี่ก็คือ สามเก้าห้าเพิ่นว่ายั่งใบเดียวนี่ล่ะคุณพ่อ สามเก้าห้าเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยมาให้ เอาเหลือใบเดียวเพิ่นก็เลยเอาเพิ่นก็เลยตัดสินใจเอานะครับเนาะเพิ่นว่าเพราะว่าก้นแผงนี่อาจสิโชคลาภเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกว่าเอาเอาก็เอาเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยนะครับเนาะเอามาเพิ่นก็เลยจ่ายเงินให้นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยเอาเงินให้นะครับหลังจากหันนะครับเนาะเพิ่นก็เลยได้ มาเบิ่งนะครับเนาะเพิ่นก็ เพิ่นก็เห็นเลขนะครับเนาะเพิ่นจำได้ตั้งแต่สามตัวหลังนะครับก็คือ สามเก้าห้านะครับผมพอหลังจากหันแล้วเพิ่นก็เลยเอาใส่ถุงเสือไว้นะครับเนาะเพิ่นก็เลยใส่ใส่ถุงเสือไว้แล้วนะครับบัดนี้นะครับพิธีเพิ่นก็แล้วแล้วเอียงเพิ่นก็แล้วแล้วพอเพิ่นซื้อลอตเตอรี่แล้วนะครับเพิ่นหันหลังอ่ะเข้ามากลับมาบ้านหันมองเข้ามาในบ้านนะครับเนาะ ปรากฏว่านะครับ มีแต่ลาบเลือดก้อยเลือดเต็มบ้านอยู่จัดใส่จานไว้นี่ ผ้าใดผ้าใดเนี่ยก็เต็มอยู่คุณอ่าคุณพ่อว่าเนื้อนี่แดงเต็มทั้งเลือดทั้งหยังเพิ่นว่าคุณพ่อว่าเต็มเบิดบ้านเลยเพิ่นว่า โอ้บ้านนี่ โอ้คือสิมาเฮ็ดแต่อันซีน ก้อยเนื้อลาบเนื้อแท้เพิ่นว่าเลือดแดงเต็มอยู่ บ้านนี้นะครับเนาะเพิ่นเห็นแล้วบ้านนี้เพิ่นเขาก็เอิ้นเพิ่นไปกินข้าวนะครับเนาะก่อนเพิ่นสิไปกินข้าวเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิไปล้างมือนะครับหลังบ้านนะครับเพิ่นก็เลยย่างผ่านเข้าไป ปรากฏว่านะครับเนาะเข้าไปหลังบ้านแล้วในแคร่นะในแคร่เตียงเพิ่นบอกว่า มีแต่เนื้อนั่นเต็มเลย เนื้องัว คุณพ่อว่า เต็มเลยแดงเต็มเตียงอยู่คุณพ่อว่าแนมไปโอ้เพิ่นว่า โอ้เพิ่นคือจัดใหญ่แท้เพิ่นว่า อือ กับข้าวกับน้ำนี่บ่ให้ขาดสายเพิ่นว่าเนื้อนี่เต็มอยู่เพิ่นว่าโอ้ คุณพ่อว่า พอหลังจากหันนะครับเนาะเพิ่นก็เลย แล้วเพิ่นก็เลยย่างสิเข้ามาในบ้านนะครับเนาะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็ได้ไปกินข้าวนำเขานะครับเนาะเพิ่นว่าโอ้แซ่บหลายกับข้าวบ้านนี่นะครับเนาะกับข้าวบ้านนี่เนี่ยแซ่บหลายมีแต่เนื้อก้อยเนื้อลาบเนื้อเพิ่นบอกว่ามีแดงเต็มอยู่เพิ่นว่ากินก็แซ่บเพิ่นว่า นี่ล่ะเรื่องราวความฝันของคุณพ่อทองใบนะครับผมก็มีส่ำนี้นะครับเนาะสิได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในมื้อนี้นะครับเนาะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับผมหรือว่าเป็นมื้อหวยออกก็ได้นะครับผมสิเอา เรื่องราวนะครับมา ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมบัดนี้นะครับผมช่างนุนะครับก็จะได้มาสรุปนะครับตัวเลขหรือว่าแนวทางของของคุณพ่อทองใบนะครับที่ว่าเพิ่นอาจได้เล่าสู่ฟังนะครับก็คือมีอ่ะทะเบียนบ้านนะครับเนาะมีทะเบียนบ้านเลขที่บ้านนะครับแล้วก็สำหรับเพิ่นได้ไปถามซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาสามตัวคือกันนะครับผมบัดนี้นะครับเนาะอ่าสำหรับนะครับผมสำหรับนะครับก็คือเลขที่บ้านนะครับผมที่ว่าเพิ่นได้ไปขึ้นบ้านใหม่นะครับผมก็คือแปดสี่แปดนะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมนะครับสิสามารถตัดเลนนะครับผมสองตัวอาจจะเป็นแปดสี่ แปดสี่หรือว่าแปดแปดก็ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับเลขลอตเตอรี่นะครับที่คุณพ่อเพิ่นได้ไปหยิบนะครับเนาะเพิ่นได้ไปซื้อเอาที่ว่ามันยังใบเดียวนะครับผมก็คือสามเก้าห้านะครับผมสามเก้าห้าหรือว่าท่านผู้ชมนะครับสิสามารถตัดเลนนะครับผมสองตัวอาจจะเป็นสามเก้าสามห้านะครับผมหรือว่าเก้าห้าก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับอ่าช่างนุกะได้ย้ำตลอดนะครับผมสำหรับเด็กเก้ากับเด็กหกนะครับเพื่อมันกลับหัวเพราะว่าช่วงนี้นะครับในปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีงูใหญ่นะครับผมมีเลขมักสิมีหลักเก้านะครับผมหลักเก้านี่หลายแห้งนะครับเพราะว่าถ้าเก้าออกบ่ได้มันสิมากลับเป็นหกนะครับผมถือว่าปีนี้ทั้งปีก็ว่าได้เลขเก้ากับเลขหกนี่บ่ขาดสายเลยนะครับผมอาจสิตัดเลนนะครับเพื่อว่ามันกลับหัวอาจจะเป็นสามหกห้าก็ว่าได้นะครับผมหรือว่าสองตัวอาจจะเป็นสามหกนะครับผมสามหกหรือว่าหกห้าห้าหกก็ว่าได้นะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันนะครับที่ว่าของคุณพ่ออ่าทองใบนะครับที่ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในมื้อนี้นะครับผมเป็นจังไดนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำบายดีสุผู้สุคนนะครับผมช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับผมก็หลายคนก็อาจจะบ่สบายก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอ่ารักษานะครับผมรักษาร่างกายนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอาจจะมีไข้มีหนาวแน่นะครับผมบางมื้อก็ร้อนบางมื้อก็ช่วงค่ำมาอาจสิเย็นบางเที่ยก็ถืกไอฝนนะครับอาจสิบ่สบายได้นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับเนาะช่วงนี้ก็ถือว่าหลายคนหลายท่านนะครับเพิ่นก็อาจได้ลงไฮ่ลงนานะครับผมได้หว่านข้าวนะครับผมหลายคนก็หว่านแล้วหว่านอีกนะครับเนาะหว่านแล้วก็น้ำก็มานะครับผมอ่าช่วงนี้หว่านแล้วน้ำก็มาก็ได้ไปหว่านใหม่บางคนก็น้ำหลายก็ถึงขั้นได้ดำนานะครับผมดกกาดำนานะครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะครับเนาะก็เป็นช่วงนะครับถือว่าบรรยากาศดีนะครับผมหลายคนหลายท่านก็ได้นะครับได้เดินทางนะครับเนาะได้ไปบางคนก็ได้กำลังได้หยุดก็มีนะครับผมหลังจากที่ว่าในช่วงเข้าพรรษาผู้บางคนก็หยุดช่วงเข้าพรรษาผู้บางคนก็บ่ได้หยุดนะครับผมหลายคนก็ได้เดินทาง อ่าลงมาบ้านนะครับเนาะได้มาเติมกำลังใจนะครับก่อนจะไปสู่การสู่งานกันต่อนะครับผมกับช่างนุนะครับก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะครับผมหรือว่าคนใช้แรงงานสู่ผู้สู่คนนะครับผมอ่าก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับผู้ใดได้รับชมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุน้ำแน่กันแล้วกันนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามนำนะครับผม นะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะก็ถือว่าได้เอาเรื่องราวความฝันของคุณพ่อได้มาเล่านะครับถือว่า เป็นฝันที่ดีนะครับเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ว่าฝันว่าเกี่ยวกับกันก็คือว่าได้เห็นเนื้อได้เห็นซีนเห็นเนื้อเนาะน้ำบานเฮาเพิ่นบอกว่าอาจสิมีโชคนะครับเนาะเพราะว่าน้ำบานเฮาเพิ่นบอกว่าผู้ใดได้ฝันแนวนี้นะครับมักสิมีโชคให้นะครับผมเพราะว่าเลขของคุณพ่อนี่ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยนะครับเนาะเลขที่สวยแล้วก็ก็บ่แน่นะครับเนาะสำหรับงวดนี้เพราะว่าคันว่าเลขเบิ้ลนี่ก็ห่างหายไปโดนเลยเด้ครับสำหรับเลขเบิ้ล อาจสิมาเบิ้ลก็ได้นะครับเนาะแปดแปดนี่ก็สวยนะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมนะครับมักเบิ้ลตัวใดก็สามารถคอมเมนต์กันมาข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับผมว่า ท่านผู้ชมมักเบิ้ลตัวใดแน่เพื่อเป็นแนวทางให้อ่าท่านผู้ชมทุกท่านที่ว่าเพิ่นได้เข้ามารับชมคลิปแล้วเพื่อเพิ่นได้เห็นคอมเมนต์เพื่อเพิ่นได้มักนำหรือว่าเพิ่นได้ตาม อาจเพิ่นมีโชคมีลาภนำกันนะครับผมมีบุญสัมพันธ์กันนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมช่างนุพารวยกับสิไดล่าท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ